สวัสดีนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เจ้าเอ็มนะครับ แห่งบ้าน อะไรวะทีน บ้านอะไรนะทีน บ้านอะไรนะเอ็มอยู่บ้านอะไรนะ ร่วมจิตสายซอยร่วมจิตใช่ไหมทีน เจ้าเอ็มสายซอยร่วมจิตนะครับเมื่อวานมาเปลี่ยนขอบล้อนะครับก็ มาถามนะครับว่า ไม่ใช่มาถามนะครับก่อนหน้านั้นนะครับน้องเขามาทำ กรองเลดนะครับก็ถามว่านะครับมีขอบล้อมือสองไหมครับที่ผมเคยเห็นน้าลงนะครับ ก็เลยว่ามีก็เลยว่าเจ้าเอ็มนะครับจะขอซื้อนะครับ ก็เลยนะครับบอกเจ้าเอ็มไม่ต้องซื้อเดี๋ยวยังไงจะบริจาคให้นะครับ ช่วยกันนะครับ เจ้าเอ็มก็เลยออกค่าซีลวดหน้าหลังนะครับเมื่อวานแล้วก็มีแบตเตอรี่ที่ไม่มีไฟนะครับตอนเช้าสตาร์ทยากปั๊มติ๊กไม่ทำงานปั๊มติ๊กทำงานน้อย นะครับก็เลยสตาร์ทยากนะครับเนื่องจากแบตเตอรี่ไม่มีไฟเมื่อวานนะครับก็เลยแถมแบตเตอรี่ไปอีกลูกหนึ่งนะครับมาเป็นมือสองนะครับดูแลกัน หลังจากนั้นมานะครับก็มีน้องๆฝั่งทางสุรินทร์นะครับทางกาบเชิงนะครับทักมา บอกว่านายตัวสี ขอบร้อยตัวสีทองหมดหรือยังที่เห็นช่างฟิล์มถืออีกคู่หนึ่งก็เลยบอกว่ายังเหลืออยู่ ก็เลยนัดกันวันเสาร์นะครับจะถึงนี้ จะมาติดตั้งนะครับมาจากสุรินทร์แล้วก็จะมาทำอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ บอกว่านะครับผมขอนะครับคู่นี้ เดี๋ยวคาซี่ผมจะออกเองเหมือนเจ้าเอ็มนะครับไม่เป็นไรนะครับก็มาเลยนะครับเจอกันวันเสาร์เดี๋ยวจัดให้นะครับ มีก็แบ่งๆกันนะครับ ถ้าเกิดมีหลุดมาอีกนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับผมก็จะนำเสนอนะครับได้แบ่งๆกันนะครับ มาใส่ที่ร้านนะครับก็จะได้ทำความรู้จักกันด้วยนะครับผม นะครับก็มาชี้แจงให้ทราบนะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนน้องๆนะครับที่ได้ดูคลิปปุ๊บ ทักมาเลยนะครับบอกว่าอยากได้ขอบล้อสีทองนะครับ ผมก็เลยถามนะครับว่าอยู่ที่ไหนน้องเขาก็ตอบนะครับว่าอยู่กาบเชิงนะครับ อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะครับวันเสาร์พรุ่งนี้เจอกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ